ไปดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับผู้รักษาประตูเป็นสเกโนะนะครับแนวรับ3คนนะครับชินโดชุนตะชนากะและฟุกุมุรินะครับเกมนั้นชนาธิป สรงกระสินธ์ทำแอสซิสต์ได้ด้วยนะครับ
เอาละครับเกมการแข่งขันเริ่มต้นแล้วได้เอาครับจังหวะนี้ฟุกุโมริเปิดด้านซ้ายมาให้กับชนาธิปโอ้โหโล่งเลยลูกนี้เกี่ยวติดด้วยเอาละครับชนาธิปจี้เข้าไปชนาธิปไม่ผ่านครับลูกนี้โดนดักโดยอากิฮาระ ฟุกุโมริมงขึ้นหน้าไป ชนาธิปไม่ถึงบอลครับโดนดักไว้เตียโกมาตินให้มัตสึบระ บอลของลูคัส ไหลบอลเข้ามาชนาธิป นะครับหลุดขึ้นมาลูกนี้ทาคาโนะให้จูเนียร์ซานโตสเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้ 1-0 เลยครับ
ไหลมาให้ทางฝั่งจูเนซานโตสหาช่องก่อนซัดด้วยขวาและซูเกโนะ
ไกได้บอลเอาครับที่มาให้กับชนาธิปตวัดต่อขึ้นหน้ามาล้นไปนิดเดียวครับจะให้กับลูคัส
จุดเด่นอยู่ที่เกมลุกนะครับขณะที่คนนี้ครับธีราทรบุญมาทันเกมที่แล้วทำไป1แอสซิสต์นะครับ
จังหวะหนึ่ง ไหลขวางเข้ากลางครับให้กับชนาธิป เปิดเปลี่ยนแกนออกไปทางด้านขวา ล้น
ติดต่อกันครับ
ชนาธิปดูดเอาลงได้ ไหลขวางเข้ามาให้กับมิยาสวะ บอลมาใหม่อีกครั้งครับชนาธิปแม่จับบอลยาวไปครับแต่ก็ปั๊มมา เอาตัวรอดได้ไหลมาที่ชนาธิปชนาธิปออกซ้ายมาเลยครับให้กับฟุกุโมริ ลูคัสเปิดเข้ามาใจชนาธิปไม่ได้ครับลูกนี้โดนเคลียร์ทิ้งออกไปครับมารินอส
วันนี้อย่างค่อนข้างเงียบนะครับสำหรับชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับ
ให้มาเอาครับได้บอลบ้างเหมือนกัน ชนาธิปยังวนอยู่ไหลบอลคืนฟุกุโมริอยู่ที่ชนาธิปเอาครับชนาธิปแอสซิสต์ไหมชนาธิปลากเข้าไปชนาธิปจะยิงหรือไม่ยิงเปิดมาให้กับลูคัสยิงลูกนี้ ซึเกโนะเปิดมาฟูกุโมริมงจะให้กับชนาธิปแต่มงเผื่อไปหน่อยมิยาซาวะเปิดฉลับบอลมาอยู่ที่ทางฝั่งของชนาธิปเปิดลูกนี้โอ้โหแรงเยอะเกินไปครับเป้าหมายนี่คือ อาราโนะชนาธิปจะเปิดให้อาราโนะแต่ว่าไปติดวาดะครับฟุกุโมริใหม่ วางลูกนี้ชนาธิปล้ำหน้าครับ
กัปตันทีมซัปโปโรครับ
โอ้โหแล้วทุ่มมาจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ
ลูกทุ่มเร็วของเคนมัตสึบาระครับและวาดะนี่ตบเร็วเลยครับ
เวลายังพอมีเหลือครับกับการตีตื้นขึ้นมาจังหวะนี้ไหลมาให้ชนาธิปวนและยังไปไม่ได้ตัวยังไม่ขยับครับสุดท้ายต้องให้ไปที่ทางลูคัส จูเนียร์ซานโตสฝากจะให้มาโกจูเนียร์โดนดักเอาไว้ได้และเอาครับชนาธิปได้บอลชนาธิปทำกลางวงล้อมชนาธิปยังเอาตัวรอดได้แต่ว่าผู้ตัดสินเป่าไปแล้วที่วันนี้ก็ไม่ได้ดีเลยนะครับบอลยาวขึ้นมาของซัปโปโร โดนฮาทานากะเอาครับชนาธิปเก็บได้ชนาธิป เสียจังหวะไปนิดนึงชนาธิปขวางมา ซูเกโนะ ตวัดโด่งขึ้นไป เตียโกมาตินเจอกับชนาธิป ชนาธิปใช้มือหรือเปล่ายังไม่รู้จะเลือกใครเลือกให้ชนาธิปชนาธิปวนมาไม่มีตัวคอยวิ่งให้ทำทางชนาธิปไปเองเลยชนาธิปลูกนี้ไปยังไงไหลเข้าช่องแม่โดนดักไว้ได้ชนาธิป เปิดลูกนี้มาเกี่ยวติดด้วยเอาครับดักลาสลูกนี้ไหลมาให้กับทางแอนเดอร์สันมาที่ดักลาสบรรจงโอ้โหซัปโปโรได้บอลมาใหม่ชนาธิปออกบอลมาที่ลูคัส เปิดยอดโด่งมาลูกนี้โดนมงสกัดทิ้งออกไปโดยมัตสึบาระ โดนมงเคลียร์เข้าไปอีกทีหนึ่งและจังหวะนี้ได้บอลแล้วยิงเรียบร้อยเลยไหม 3-0 เลยครับ
จริงครับลูกนี้สำหรับฮาตานากะนะครับโอ้โหยิงได้เฉียบคมครับ 3-0 ไปแล้วครับ
3-0 แบบนี้กลับมาได้ไหมชนาธิปให้มาของครับ เล่นเอาให้บอลไม่บอลมาอยู่ที่แอนเดอร์สันให้มาชนาธิปโยกมาอยู่ที่แอนเดอร์สันโลเปสอาราโนะ โอ้ยดูครับให้ก็ให้ชนาธิปยังไม่ทันตั้งตัวเกโนะ ให้ชนาธิป หลอกหนึ่งจังหวะแล้วไหลให้ชนาธิป ชนาธิปต้องวนชนาธิปให้เข้าช่องมาลูคัสลูกนี้ ดึงไว้นิดนึงไหลให้กับทางชนาธิป ชนาธิปเปิดลูกนี้แรงเกินไปครับล้น สุเกโนะไหลมาให้ธนากะชนาธิปโล่งเลยครับเอาครับชนาธิปติดเครื่องชนาธิปลากไปแล้วลูกนี้ยังไปเองอยู่ลูกนี้มาแล้วเลือกออกซ้ายซ้ายมาจังหวะนี้นาคาโนะโอ้โหเสียบอลไปครับง่ายๆบอลบุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจุนอามาโนะล่วงลงไปได้ฟาวล์ เป็นชนาธิปนะครับที่ไปทำฟาวล์ ฝางสั้นๆโอกิฮาระ มัตสึบาระ มาเข้าทางของโอกิฮาระ เปิดขึ้นหน้ามาหาคาโนะ
หนึ่งคนนะครับสำหรับทางฝั่งซัปโปโรนะครับ ถอดชนาธิปออกนะครับ
ชนาธิป
แล้วส่งทางฝั่งฮาคุโดคาเนโกะลงมาเล่นนะครับ
โอ้แล้วก็โดนเปลี่ยนออกเลยครับเอาธีราทรลงมาแทนนะครับสำหรับมัตสึดะซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าโชว์ผลงานได้ดีครับ
ครับผม แล้วก็ใช้ทาคาโนะไปยืนปีกแล้วเอาธีราทรเนี่ยเป็นแบ็กซ้ายนะ นี่ครับ เกมที่แล้วนี่โชว์ผลงานได้ดีนะครับจน
เปิดออกมาจะให้กับแอนเดอร์สันโลเปสเจอกับธีราทร แอนเดอร์สันโลเปสโยกตัดมาโดนธีราทรจิ้มได้ครับ
ไม่ผ่านธีราทรนะครับจังหวะกระชาก
ลูคัสมาลูกนี้จะไปโดนขวางโดยธีราทรไม่ฟาวนะครับ บังทางได้ดี ให้กับธีราทร ไปตั้งกันใหม่ฮาทานากะ ลูคัสโอ้โหหลอกสวยครับลูกนี้ผ่านหนึ่งแล้วเปิดมาแอนเดอร์สันโลเปส ขวางเข้ามาตรงกลางธีราทรให้วาดะ
ครับเซนเตอร์ฮาล์ฟของมารินอส
เล่นกันสั้นๆครับอยู่ที่แอนเดอร์สันโลเปส3ซัปโปโร108เหนือกว่ากันทุกอย่างรวมทั้งสกอร์นะครับ กัส จับแล้วจี้เข้าไปหลอกธีราทรได้กระชากอีกทีหนึ่งธีราทรยังตามอยู่แล้วตวัดเข้ามาไม่มีใครครับ3-0นี่เล่นสบายครับธีราทรบุกเข้ามาตรงกลาง ไหลบอลคืนกลับมาเตียโก้ ท้ายบอลมาถึงธีราทร ผู้ตัดสินเป่าแล้วนะครับว่าทางดักลาสโดนทำฟาวล์จอดเข้ามาลูกนี้แอนเดอร์สันโอ้โหมงหลุดกรอบออกไปอีกครับ
โอ้น่าเสียดายครับจังหวะ
ธีราทร ทิ้งยาวขึ้นไปมาลูกนี้ เกือบถึงเอริกครับโคมาอีบ้าง
ก็เอลิกครับ
โอ้โหมาอีกครั้งหนึ่งครับธีราทร ให้บอลมาทาคาโนะ โอ้โห ชิงกันสนุกเลยครับ วัตานาเบะ บอลกลับมาอยู่มานาคากาวะแต่งแล้วบรรจงโอ้โหเรียบร้อยครับ
คือจับบอลแรกดีครับได้มีเวลาหาช่องแล้วก็ซัดผ่านซูเกนโนะเข้าไปครับ
อีกครั้งไหมชินโดเคลียร์ธีราทร ธีราทรไหลบอลออกมาดักไว้ ลูคัสโมงมาติดธีราทร โอกิฮาระ ทาคาโนะให้บอลมา ธีราทร เปิดด้วยขวาเข้าไปโดนโมงสกัดได้ ทาคาโนะธีราทร ไหลสั้นๆมาวาตานาเบะ ธีราทร เตียโก้ ธีราทรให้เตียโก้มีแอนเดอร์สันโลเปสตามมาแล้วให้แอนเดอร์สันโลเปสบานโจเข้าไป
ครับ เตียโก้นี่เพิ่งสปรินต์ไปเล่นเกมลุก
อาทานากะ ธีราทร เปิดขึ้นหน้าไปลูกนี้ ให้กันไม่ดีธีราทรครับเก็บได้ ไหฮาวาตานาเบะให้ธีราทรครับ3 นาทีหมดแล้วครับตอนนี้รอเสียงนกหวีดอย่างเดียว แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ
ทางฝั่งซัปโปโรครับ ไม่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนาโกย่าแกรมปัสนะครับ